โอเคครับผมก็อยู่ที่โกเลม ขวานนะครับผมก็จะมีระเบิด5ขวาน15แล้วโกเลม3นะครับน้ำยาเขย่า4เร่ง2แล้วก็แช่1นะครับผมส่วนคิงนะครับผมคิงก็จะเป็น รองเท้าแล้วก็บ้าคลั่งนะครับผมน้ำยาบ้าคลั่ง แล้วก็อย่างควีนนะครับผมก็จะเป็นชุด standard นะครับผมโอเคแล้วก็ตัวใน clan ก็จะเป็นยักษ์แล้วก็เป็นขวานนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเกมเลยนะฮะ โอเคก่อนอื่นเราเจอเหมือนจะเจอแล้วนะครับผม เราจะลงเขย่า นะฮะตอนนี้เล็งอยู่ โอเคก็เดี๋ยวเราจะเข้าตรงทางด้านขวานะผมเขย่าไปตรงนี้นะ เขย่าตรงทางด้านขวาตรงมุมสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงโกเลมข้างบนนะครับผม ก็หว่านขวานไปเลย สัก5ตัว ก็ข้างล่าง โกเลมอีกแล้วก็หว่านอีกนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็อัดตรง ด้านขวานะครับผม ลง คิง ควีน ซึ่งตัวในแคนเราไม่ต้องกังวลนะครับผมเพราะว่า เรามีควีนคอยอันนี้อยู่นะแล้วก็ ขวานมันก็จะไม่ได้สนใจนะครับผมโอเคตรงนี้ผมก็กด ulti คิงเพื่อเปิดกำแพงตรง ด้านฝั่ง ซ้ายนะครับผมตอนนี้โกเลมเข้าไปนะเดี๋ยวเราอาจจะต้องแช่ให้โกเลมหน่อย โกเลมจะได้ไม่ต้องตายฟรีนะเพราะว่า บ้านเวล9เราอาจจะต้องโฟกัส เอ็กโบนะครับผม เดี๋ยวลองดูจังหวะสักแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ควีนยิงบ้านอยู่ข้างในก็จะมี ตอนนี้ เหมือนโกเลมของเราจะ ไม่รู้สู้ไหวหรือเปล่าก็ต้องแช่ให้โกเลมก่อนนะ โอเคอาวุธหนักตรงกลางไม่มีแล้วนะครับผมแล้วก็เหลือแค่ตรงนั้นอ้าวโกเลมตีแตกไปแล้วนะโอเค ก็เหลือน้ำยาอีก1ขวดนะครับผม จริงๆถ้าจะไม่ลงก็ไหวนะผมว่าแต่ละ ลงสักหน่อยนะครับผม ตอนนี้เรายังเหลือ ulti queen นะกดเพื่อเรียก หุ่นเชิดมาช่วยกันยิงนะครับผม โอ้โหโดน mortar ทีเดียวเกือบหมด โอเคก็ได้3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับสูตรนี้นะฮะจะเป็น โกเลม3แล้วก็ ขวาน15ขอในเคนไปอีกนะครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ